ก็นี่คือยางที่จูนนะครับ พวก Hurricane T ที่ผมจูนเนี่ยมันจะงออย่างเงี้ย แต่มันงอในแนวตั้งเห็นไหมเนี่ย ยี่ห้อเนี่ยเนี่ย ไอ้พวกงอในแนวตั้งเนี่ยบุกดีบุกมันหมุนติ้วนะ ลูกพุ่งเลย เนี่ย ก็คือพวก Hurricane T แล้วกันนะครับ พวกนี้จะบุกสนุก บุกแรงนะครับ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ย ดูดีๆครับ เห็นไหม มันไม่ได้งอในแนวตั้งแบบนี้ แบบเนี้ย เนี่ย ดูยี่ห้อมันดิอะ เห็นปะ ยี่ห้อมัน เนี่ย มันงอในแนวขวาง อ่ะดูยี่ห้อ มันงอแบบแนวขวางอ่ะอย่างเงี้ย เนี่ย อ่า กับจูนแล้วมันงอแนวตั้ง เห็นปะ คือยางพวกนี้จะเป็นพวกสกายไลน์นะผม แต่นี่ไม่ใช่ยี่ห้อสกายไลน์นะ คือผมเคยสัมผัสมาเนี่ย ก็คือว่าพวกนี้จะเป็น control ดี ตีไม่ค่อยพุ่งอ่ะแต่ control ดีมาก คือตั้งข้อสังเกตเฉยๆนะ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเป็นไง แต่คือที่เคยตีมาก็จะเป็นประมาณนี้ครับ